อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ
누가 뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 내가 되고 싶어.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่อง MiMint CH อีกแล้วอยู่ในเกม The Sims Mobile นั่นเองวู้ฮู้วันนี้นะคะ มินก็จะพาทุกคนไปล็อกอินเกมหรือเซฟเกมไว้นั่นเองทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือว่าอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เรากดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปอันข้างล่างเหมือนการตั้งค่านะคะ แล้วก็เราจะล็อกอินอะไรก็ได้นะคะ ตามใจเราเลยนะคะ เดี๋ยวมินขอ delete ออกก่อนนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองล็อกอินเลยนะคะ กดเข้าไป มินจะล็อกอินด้วย Facebook นะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ดำเนินต่อได้เลยนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่า disconnect หรือเปล่า มินไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปลบเกมแล้วก็เล่นใหม่เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้ทำการโหลดเล่นใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็ใส่อายุของเราไปเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการแต่งตัวนะคะ แล้วก็มินก็จะไม่แต่งนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปล็อกอินเข้า เอ่อ เอ่อ เฟซของเราแทนนะคะ แล้วก็จะกลับไปเล่นอันเดิมนะคะทุกคน โอเค เราก็ทำเหมือนครั้งแรกที่เราทำกันเลยนะคะทุกคน เหมือนที่เราเล่นใหม่กันเลย เดี๋ยวมิ้นขอทำไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะกระตุกนะคะ เวลาแบบว่าถ้าเราอัดไปด้วยเล่นไปด้วยครั้งแรกเหมือนว่ามันจะโหลดทรัพยากรเยอะนะคะทุกคนตรงนี้นะคะอ่ามินก็ได้ทำการปรับแต่งห้องน้ำแทนห้องนอนนะคะทุกคน โอเค โอเค เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะฟังเพลงยาวๆจนไปถึง เอ่อ จบในการเล่นตอนแรกเลยนะคะทุกคน โอเค โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรา make friend ก่อนนะคะ รับไปจ้า โอเคค่ะ ก็เราก็ไปที่เดิมนะคะ แล้วก็ไปล็อกอินเฟซเหมือนเดิมนะคะ ก็ connect ไปเลยค่ะ แล้วก็ดำเนินการต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ดำเนินการต่อเลย โอเค เราก็จะอยู่หน้านี้เหมือนเดิม แล้วก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ตะดึง โอเคค่ะ แล้วก็เลือกอันเก่าเราได้เลยนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนอย่าเพิ่ง อย่าเผลอไปกดอันใหม่นะคะ ไม่งั้นมันก็จะเล่นใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เข้ามาใน อ่า The Sims เก่าของเราคืนเรียบร้อยแล้วนะคะผม โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าอยากให้มินทำอะไรนะคะ ถ้ามินทำไม่ได้ก็จะบอกว่าไม่ได้นะคะ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าบางทีอาจจะทำไม่ได้นะคะ ทุกคนก็ยังไงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ บ๊ายบาย